สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเยลลี่ DIY กันนะ นี
นี่เป็นอะไรเครื่องบิน
่
เป็นรูปเครื่องบ
เครื่องบิน
ิน
แต่เป็นเยลลี่นะ
ใช่
ใช่ เป็นเยลลี่
ใช่
DIY
DIY
ใช่ เยลลี่ทำเองอะแกะเลย
แกะดูข้างในมัน
มาด้านนี้ดีกว่า
มีอะไรบ้างอะข้างในอะ
ดูที่มีอุปกรณ์อะไรบ้าง เทเลย
โอ้ นี่ไง ไปไปเทออกให้หมดก่อน นี่จะมีผงวุ้นสามสี
ผงเจลาติน ทำเยลลี่
แล้วก็จะมีไอ้อันนี้เป็นแผนด้วย แล้วก็จะมีไอ้แม่พิมพ์กับส้อมอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีเม็ดป๊อปด้วย
อ่ะ มาลองตัด
ตัดก่อน
นี
นี่ไง
่
นี่เม็ดป๊อปกับท็อปปิ้งแล้วก็ส้อม
เม็ดป๊อป นี่ แล้วก็จะเป็นแม่พิมพ์ เป็นรูปเครื่องบินต่างๆนี่
ใช่ และตรงนี้ต้องตัดด้วย
อันนี้จะเป็นถ้วยตวงน้ำ
ช่วยตวงน้ำ
อ่ะ และอันนี้
อันนี้
จะเป็นแผนที่
ใช่ แผนที่ ชึบ เป็นแผนที่เอาไว้ให้เครื่องบินจอด
แผนที่ลานจอดเครื่องบิน
อ่าได้ไหม ได้ นี่ไง
อืม เป็นแผนที่ลานจอดเครื่องบิน
นี่
พอทำเยลลี่เสร็จแล้ว เราจะมาวางไว้บนนี้
ใช่ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน
มา
นี่แม่พิมพ์ของเรา
การตอนวิธีทำเลย เขาบอกให้ตัดสามเหลี่ยมตรงนี้ตรงมุมก่อน
ชึบตัด อึ๊บ ฉับ
เพื่อมาตวงน้ำ
ใช่
ตวงน้ำ แล้วเราก็ตัด เยลลี่ ผงเจลาติน
ใช่
อ่ะ ถือ ถือก่อน ตัดเลย หนึ่งซองต่อน้ำสามถ้วยนะ ถามนี้
หนึ่งซองต่อน้ำสามถ้วย
หนึ่ง
โอเค
สอง
ตอนแรกมันจะเป็นผงขาวๆอยู่
สาม อืม
แต่พอพอใส่น้ำลงไปสีมันจะขึ้นมา
อืม สีจะเป็นตามซองเลยนะ
ค่ะ ชุบอันที่หนึ่ง สอง สาม นี่พอโดนน้ำแล้วสีมันจะขึ้นมาเลย
อืม อ่ะคนเลยลูก เดี๋ยวเราจะมาเทใส่พิมพ์พร้อมกัน
อืม กลิ่นหอมเลยอ่ะกลิ่นหอมผลไม้
หนึ่ง สอง สาม ได้ยัง
ได้แล้วมั้ง
โอเค ใส่เลย มาเอาส้อมมา
อุ้ย
อืม ไม่เป็นไรคนอย่างนี้ เทเลย
ตึ๊บ อืม
คนเข้ากันแล้วก็เทใส่แป้นพิมพ์ก่อนที่ผงวุ้นจะเซตตัวนะ
ใช่ ตอนนี้อ่าอันไหนก็ได้ ใส่ใส่อืม ชิบ
อืม
ใส่ด้วยอืม
ใส่สองสีเลย
เพราะ มันสามารถผสมสีได้ด้วย ถ้าสีแดง ชิ มันไม่ออกโอเค
อืม สีฟ้าจะเซตตัวแล้ว
สีตัวแล้ว อย่าเลย ตึ๊ด ไม่ออก เอาส้มมาก่อน ผงยังไม่หมด อืม มันจะเซ็ตแล้ว
อืม
ปึ๊ดตุ้ม
ต้องรีบใส่นิดนึง เดี๋ยวตัวเยลลี่จะเซ็ตตัว
อืม หมดแล้ว
มาแล้ว แล้วเราจะต้องเอาไปแช่ตู้เย็น สิบ นาทีนะนี่ครบ
ใช่
สิบ นาทีแล้ว ตอนนี้เยลลี่เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่ต้องค่อยๆแกะนะ เดี๋ยวเยลลี่เราจะขาด
ใช่
ค่อยๆเซ็ต
อึ๊บอึ๊บ ได้ ปุ๊บ
แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่ได้แล้วหนึ่งลำ
หนึ่งลำ
ว้า
และ
บินแล้วหนึ่งลำ
อีกแล้วหนึ่งลำ อีกลำได้เปล่า
ค่อยๆแกะต้องค่อยๆแกะ
ปุ๊บนี่ได้อยู่
นี่ลำที่สอง
นี่ ลำที่สอง
อืม
แต่ละอันมันไม่เหมือนกันด้วย อันนี้อีกแบบนี่ก็อีกแบบ อันที่สามใกล้ละ
ขาดไหม
ไม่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 เป็น
อืม อันนี้ก็อีกหนึ่งลำ
ใช่ อันนี้เป็นแบบ ใบพัด
ค่อยๆ
ได้ไหม
อืม
ได้แล้ว
ลำนี้ลำที่สี่
นี่ลำที่สี่ เหมือนรถเลยอ่ะ
นี่ ทั้งหมดสี่ลำได้เรียบร้อยแล้ว เราเม็ดป๊อปมาตกแต่งนะ
ใช่ อันนี้น่าจะไว้แปะไอ้ตรงเป็นแบบหลอดไฟ ไหนตรงไหน
แปะได้ไหม อันนี้แม่จะทำเป็นพื้นดิน พื้นดินสีฟ้า
เป็นดินสีฟ้าหญ้าฟ้า
นี่ นี่
ชึบ นี่ติดหลอดไฟก่อน
ไม่เหมือนกำลังพ่นควันออก
อ้าว
นี่ควันตรงไหนดี อันนี้ควันตรงนี้
อันนี้ติด
พ่นไอพ่น นี่
อ่ะติดติดหลอดไฟ
ติดไหม
ไม่ติดติดมืออ๋อนี่ไง ชึบ
เครื่องบินมีหลอดไฟด้วย
หลอดไฟหลอดไฟ อุ้ย ชึบ นี่ หลอดไฟเบี้ยวแล้ว
อืม
นี่ นี่ไงมีหลอดไฟหลังด้วยเผื่อเขามองไม่เห็น
อืม
แปะ
อืม
หลอดไฟเบี้ยวหมดแล้ว
พอแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วนี่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย